อ่าสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ กสิมาเล่นเกม Free Fire อ่ะเข้ากันเลย เล่น Free Fire ที่แรกครับ ที่แรกเลยล่ะ โตก็กะกาก เฮ้ยกากเกิน นี่ก็ไม่เคยเติมจักเทียเลยด้วยนี่ ตอนนี้ก็ไม่เคยเติมจักเทีย แต่ว่ามี แต่งตัวเหมือนเหมือนสายเติมอ่ะ โคตรโหดอ่ะโทรศัพท์มัน <coughs> หน้าจอมันหน้าจอมัน เอาไปเล่นโหมด ซี วี ซี อันดับ ไป ขาจักยี่สิบโตตานี่ ขาจักยี่สิบโต แล้วก็เทสกล่องกัน ก็เทสกล่องวิวิธี เอาแล้วครับเอาแล้วเออเออเออ เอาตรงนี้ใส่วะ ไหนจ๊ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้ อันตาแรกก็ต่อให้ก่อนตาแรกต่อให้ก็ขาก่อน เฮ้ย เบิ่งหมู่เขาหน่อย เอาดู ตาย กาก โอ้บ่ได้ปืนอะไรวะ เอานี่ก็ได้วะ ได้ได้ปืนนี่อย่างนี้ บ่โหดได้นี่ เด็กหลังโต๊ะครับ มีของแล้วอะ โอ้เจ็บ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  หัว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 แตก กูแตกโอ้ย <coughs> ขาแต่เล้งเขาหัวแม่งเอ้ยช่วยได้ช่วยได้ช่วยได้ครับช่วยได้ครับ อ้าว ปล่อยกู เออเออเออ เฮ้ยตายเลยจังดี
อยู่ตรงนั้นเลยสามคน
โหดเกิน เออเอามันเลย โอ้โหขนาด ตาย ตายไปได้เกิด มาปืนเทพกูมาละบัน กูต่อให้สามคนเลย <coughs> ต่อให้สามคนเข้ามาหากูผู้เดียว เอาปืนพกยิงคือนี่ตายเบิด เบิ่งความโหดเบิ่งความโหดเบิ่งความโหด
เลยครับ เรือครับ เรือครับ
เบิ่งความโหดตานี่รถ พวก จัดไปก่อนสองนัด อ้าวฮัลโหลฮัลโหล โอ้ข้างหลัง โอ้ ยิงมันดี ช่วยได้ครับ ช่วยได้ครับผมหืม เฮ้ยจับปืนผิด เฮ้ย ไป อืมใส่วะ ออกมาดิ ไม่ได้วะ <coughs> หาเพน ออกมาไอ้กาก
ไหนวะ
ตาเอ เฮ้ย อยู่บนเลยวะ ยังไงวะ โอ้อยู่ตรงนั้นน่ะนะ ก็ได้บุ เดี๋ยวมันค้างอยู่เนี่ย <coughs> อยู่ไหนจ้า แม่มันนะ ฮัลโหล พี่ไซครับ ดูเห็นอะไรแล้ว อ้าวอ้าวแตกครับเออ โอ้ย โอ้ ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น โอ้ ใจเย็นลากหัว อืมเหมือนลูกอือหือ อือหือ อ้าวอ้าวว่าไงว่าไง ใช่ป่ะ ใจเย็น เฮ้ย ใช่ป่ะ โอ้ ควยลั่น อี ซื้อไหมซื้อหนึ่งเงินไหล ห่อนทอ <coughs> ใส่เบิร์ด ซ้ำนี่รับตาเล่นก็ได้แล้วนี่ เฮ้ย ฮัลโหลฮัลโหล เออแตกหนึ่ง ไปกินอร่อยไหมอร่อยไหม
เดี๋ยว
เออ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
โอ้เหี้ย
นี่อยู่ใน ดังเนี่ยอยู่ข้างโกดังกัน
เราต้องอ้อมครับ เฮ้ยแตกละ
ไปช่วยหน่อยช่วย
อ๋อถูกว่าดีๆพี่ เบิ้ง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 แตกสองโอ้โห อืม ถึงกับร้องครับถึงกับร้อง ยัดยัดฟักยัดฟักเกอร์ ถึงกับร้องเลยเมื่อกี้นี่ บอกแล้วอย่าอย่าให้ได้จับปืนโหด อ้าวยิงทำเหี้ยอะไรครับโอ้ตรงนี้ นี่เห็นอยู่เห็นอยู่ ฮัลโหล อ้าว ว่าไงฮัลโหลลากหัวโอ้สองดอกโอ้ปาโท อ้าลูกผู้ใดก็ยิงเก่งแต่ว่าคือโอ้เดี๋ยว ฮันเดอ้า อ้า อ้า เอ้ย
เดี๋ยวเลยโดนเลย
เอา อ้าเข้าหัวเข้าหัว อ้า อ้า เออโอ้โห sorry เออเอออ๋ออ๋ออ๋อ
น้องบอกให้ยัง
อ๋อ อ๋อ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  ยิงหลดยิงยิง อ๋อคือโหดแท้แล้วอ๋อเข้าหัวเข้าหัวเข้าหัวเหี้ย
เลย
ยังไงมันก็ต้องตายอ่ะ เฮ้ยเหลือสองตัวว่ะ เฮ้ยมันกูเหลียวผู้เดียว เฮ้ยแม่ง ลากหัวเข้าหัว เข้าหัว อ้าโอ้โห โอ้โหโอ้โหยิงควยอะไรครับ เอายิงควยอะไร โอ้เป็นไงล่ะครับ เป็นไงล่ะครับ
เอาไป
โอ้ โอ้โห คนมันโหดนะครับ